สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ แก้วอยู่ที่สาขาเพชรบุรีค่ะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะคะ บอกเลยว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเข้ามาใหม่สดๆ เมื่อวานนี้เลย แล้วก็บอกเลยว่ามีคันเดียวที่บอยรถบ้านเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ค่ายนี้ วันนี้พบกับ MG ZS หนึ่งจุดห้า X ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นค่าย เอ็ม จี นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัว เอส ยู วี ห้า ที่นั่งค่ะ เข้าใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ รถบ้านแท้นะคะ สวยกริบสวยงาม พร้อมส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าท่านต่อไปเลยสำหรับเจ้าคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวท็อปสุดมีซันรูฟเจ้าของประโยคเด็ดที่พูดว่า Hello เอ็ม จี เปิดซันรูฟคันนี้เลยค่ะ มีระบบเทคโนโลยี iSmart นะคะ รองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยด้วย เดี๋ยวแก้วจะไปใช้งานให้ดูในด้านในนะคะสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าราคาออกห้างเนี่ยเกือบ แปดแสน เลย แต่คันนี้ที่บอยรถบ้านแก้วบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโล ราคาถูกกว่าออกห้างเนี่ยหลายแสนมากๆเลยใครอยากได้ เอส ยู วี ราคาประหยัดนะคะ support ครอบครัวเวลาไปเที่ยวนะคะ คันนี้แนะนำมากๆค่ะ ในส่วนตัวถังนะคะ เขาก็มาในสีน้ำเงินสุดจี๊ดแบบนี้เลย ให้สไตล์กลิ่นอายของรถยุโรปนั่นเองนะคะ มีความสปอร์ต smart นะคะ แล้วก็ห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างขวางด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ในส่วนกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ก็จะมาเป็น grille สวยงามเลย เพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้เป็นอย่างดี ไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลยค่ะ มาต่อในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ความพิเศษของเจ้าคันนี้คือ ยางของเขาเป็นยางปีใหม่ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับล้อแม็กสี two-tone นะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วลาย ห้า ก้าน บอกเลยว่าสปอร์ตมากๆค่ะ ในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะคะ เริ่มจากในส่วนของกระจกมองข้างกันก่อน ก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ มือจับประตูคันนี้ก็จะเป็นมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ แต่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือเขาใส่กรอบนะคะ สีโครเมียมมาป้องกันรอยนั่นเองค่ะ ซึ่งกรอบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงรุ่นของ MG ZS เลยค่ะ บนสุดตรงนี้นะคะ มีกันสาดมาให้นะคะ พร้อมกับราวหลังคาค่ะ ใครจะไปติดแหลกเพิ่มนะคะ เอาไว้ขนของนะคะ เวลาไปเที่ยวต่างๆคันนี้ก็ support ได้ดีเลยค่ะ มาต่อในส่วนด้านหลังกันบ้างนะคะ เริ่มจากบนสุดเลยคันนี้นะคะ เขามีเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้เรานะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้แล้วนะคะ ในส่วนไฟท้ายของเจ้าคันนี้เนี่ยก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Tube นะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีโลโก้ เอ็ม จี มาให้ตัวใหญ่เลย แล้วก็ด้านนี้ที่แก้วยืนอยู่นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะติดนะคะ ชื่อรุ่น แซด เอส มาให้พร้อมกับคำว่า iSmart ที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ เอกลักษณ์ของเจ้าคันนี้เลย ด้านหลังฟังก์ชันที่เขามีมาให้นะคะ ก็คือมีกล้องมองหลังมาให้เราพร้อมกับนี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ สาม จุดเลย ใครนะคะ หัดขับรถนะคะ แก้วบอกเลยว่าคันนี้ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเต็มมากๆเลยค่ะ ภายนอกตัวรถแก้วบอกเลยเดิมๆนะคะ ไม่ผ่านการดัดแปลงไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำเลย เหมือนเจ้าของซื้อมานะคะ แล้วไม่ค่อยได้ใช้นั่นเองสำหรับคันนี้สวยกริบนะคะ ด้านนอกเนี่ยอันนี้คือสีเดิมๆ แก้วแค่ล้างรถแล้วก็มารีวิวเท่านั้นนะคะ รถบ้านแท้เน้นอีกครั้งหนึ่งไมล์น้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าฟังก์ชันเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ พร้อมกับไปเปิดซันรูฟให้ดูด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะแก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารของคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยก็คือบริเวณคอนโซลด้านหน้าแล้วก็แผงประตูทั้ง สี่ บานนะคะ เขาจะตกแต่งมาในสีน้ำตาลตัดสลับกับสีดำค่ะ พร้อมกับตกแต่งสีเงินมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหรานั่นเอง จะมีในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าพิเศษมากๆ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยจะรับกับเบาะเลย ซึ่งเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ สลับกับสีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะคะ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดชำรุดนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ มาต่อกันในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะคะสำหรับเลขไมล์ที่แก้วบอกไปนะคะ เจ้าคันนี้ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์แท้แน่นอน อย่างที่ทุกคนเห็นพร้อมๆกับแก้วเลย ในส่วนการแสดงผลนะคะ เขาก็จะแสดงผลแบบ Multi Information Display ค่ะ เราสามารถควบคุมหน้าจอของเรานะคะ ได้ที่บริเวณปุ่มชุดควบคุมด้านขวาที่พวงมาลัยเลย เพราะว่าพวงมาลัยคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเราสามารถควบคุมได้ค่ะ ในส่วนของชุดควบคุมด้านซ้ายนะคะ จะเป็นการควบคุมหน้าจอระบบเครื่องเสียงของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็แสดงผลแบบ Android นะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี เชื่อมต่อได้สบายๆเลยค่ะ ที่สำคัญที่แก้วบอกว่าเขามีเทคโนโลยี iSmart นะคะ ก็จะมีเมนูอยู่บนด้านหน้าเราเลยนะคะ สามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เขาก็จะมีโทรศัพท์ระบบนำทางนะคะ ลูกค้าสัมพันธ์แล้วก็ศูนย์ข้อความ ตรงนี้เราสามารถใช้งานได้นะคะ ซึ่งความพิเศษของเจ้าคันนี้คือ ที่ปุ่มบริเวณพวงมาลัยของเรานะคะ จะมีปุ่มดอกจันอยู่ชุดควบคุมด้านขวานะคะ เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยจะเป็นการโทรไปที่ call center ของ เอ็ม จี เลยค่ะ ในส่วนของระบบ iSmart นะคะ ฟังก์ชันที่น่าสนใจคันนี้ก็คือเขามีระบบนำทางมาให้เราด้วยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ เขาก็จะแสดงพิกัดของเราตรงนี้เลย ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ด้วย แล้วก็อย่างที่แกบอกไป รองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยด้วยค่ะ เราสามารถพูดคำว่า Hello เอ็ม จี เราพูดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรถของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะโต้ตอบกับเราได้อัตโนมัติเลย หรือว่าเราสามารถที่จะกดนะคะปุ่มเป็นรูปคนนะคะ แล้วก็มีสัญญาณตรงนี้บริเวณปุ่มชุดควบคุมด้านขวาขึ้นมานะคะ เขาก็จะตอบสนองของเรามาเลยค่ะ ให้เราพูดนะคะที่เราต้องการให้เขาฟังนะคะ ก็จะเป็นคลื่นเสียงแบบนี้เลย ตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะคะว่าทางรถเนี่ยตอบอะไรแก้วมา เพราะว่าแก้วปิดเสียงไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวลงมาในส่วนของระบบแอร์กันก่อนนะคะ แอร์คันนี้นะคะก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ เราสามารถหมุนปรับระดับอุณหภูมิได้นะคะ ซึ่งเขาจะแสดงผลบริเวณหน้าจอของเราเลยค่ะ ทั้งอุณหภูมิแล้วก็ระดับแรงลมแอร์ค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลย บริเวณคอนโซลกลางนะคะ คันนี้ก็มาในเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนะคะ เขาก็มีกล้องมองหลังมาให้เรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวแก้วจะเข้าเกียร์ อาร์ ให้เลย ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนเซ็นเซอร์เขาก็แสดงผลด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนกล้องมองหลังก็มีเส้นกะระยะให้เราใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เราจะมาทดสอบระบบสั่งการด้วยเสียงคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพูดคำว่า Hello เอ็ม จี นะคะ Hello เอ็ม จี เปิดซันรูฟ ใช่ นี่นะคะก็คือแก้วใช้ระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยกับ เอ็ม จี คันนี้เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่แก้วได้ลองเล่นเนี่ย เขาสามารถที่จะสั่งการอย่างอื่นได้อีกนะคะ อย่างเช่นในการเพิ่มอุณหภูมิหรือว่าลดแรงลมแอร์เนี่ย คันนี้ก็สามารถสั่งการได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าที่สนใจคันนี้สามารถเข้ามาลองเล่นฟังก์ชันนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของระบบซันรูฟของเราเนี่ยก็สามารถเปิดได้แบบเต็มบานแบบนี้เลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ ถ้าเราจะไม่ใช้การสั่งการด้วยเสียงนะคะ เราสามารถที่จะหมุนนะคะ บริเวณปุ่มชุดควบคุมด้านบนนี้ได้เลย ซึ่งมีหลายระดับให้เราด้วยนะคะ เราสามารถเปิดนะคะนิดเดียวก็ได้นะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ แก้วก็อยู่ในห้องผู้โดยสารด้านหลังของ เอ็ม จี คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มานั่งให้ทุกคนดูว่าความกว้างของเขานะคะ มีมาให้เราเยอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของ legroom นะคะ แก้วยื่นขาได้สบายๆเลย headroom ก็คือเหลือมากกว่าหนึ่งคืบมือของแก้วอีกนะคะ เหลือๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ย ถ้าครอบครัวมีสมาชิก ห้า คนนะคะ นั่งด้านหลัง สาม คนได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตัวแบบแก้วนะคะ ถ้า นิดนึง สี่ คนได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังกว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากๆ ระบบความปลอดภัยคันนี้นะคะ เขาก็มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ ด้านข้างแล้วก็ม่านนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ มีมาให้นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลสำหรับเจ้าคันนี้ก็มีมาให้ครบเลยค่ะ ใครชอบเจ้าคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เน้นย้ำเจ้าคันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กับ MG ZS ตัว หนึ่งจุดห้า X ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ท็อปสุดนะคะ มีซันรูฟสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เกียร์อัตโนมัติ ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอฝากรีวิวนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ข่าวสารดีๆ ที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ